ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันในบทที่สองนะครับ ว่าด้วยเรื่องของการนำ OBS นะครับ เข้ามาเพิ่มขีดจำกัดให้กับโปรแกรม Zoom นะครับ อย่างที่รู้กันครับ โปรแกรม Zoom นะครับ เป็นโปรแกรมในการประชุมหรือว่าใช้ในการสัมมนาต่างๆได้นะครับ โดยที่เรานะครับนั่งอยู่กับที่ณตรงนี้นะครับ หน้าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ และเราก็สามารถพูดคุยกับผู้คนได้มากมายนะครับ ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ขอแค่มีเพียงอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับ แต่ทีนี้นะครับถามว่าทำไมต้องเอาโปรแกรม OBS Studio เนี่ยเข้ามาเพิ่มขีดจำกัดให้กับ Zoom นะครับ ก็เพราะว่าตัวโปรแกรม Zoom นะครับ กล้องของมันนะครับ สามารถรับได้แค่กล้องจากตัวโน้ตบุ๊กของเรา หรือว่าเป็นกล้องที่เราซื้อมาติดกับคอมพิวเตอร์ของเราเพียงเท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถเพิ่มรูปภาพ เพิ่มกล้องต่างๆ หรือว่าเพิ่มเทคข้อความข้างล่างได้นะครับ ทีนี้แหละครับ เราจะนำ OBS นะครับ เข้ามาช่วยใน Zoom นะครับ ให้สามารถทำตรงนั้นได้นั่นเองครับ แล้วเราจะต้องทำไงล่ะ ก่อนอื่นเลยครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องมาดาวน์โหลดโปรแกรม OBS กันก่อนนะครับ ก็คือว่า เราต้องมาดาวน์โหลดโปรแกรม OBS กันก่อนนะครับ ทีนี้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ของตัว OBS เลยนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ก็เราสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง สาม แพลตฟอร์มเลยครับ ก็คือ Windows Apple หรือว่า Linux เองนะครับ คุณใช้อันไหนนะครับ คุณก็ใช้เลย ทีนี้ผมใช้ Apple อยู่เนาะ ผมก็ขออนุญาตดาวน์โหลดเป็นในตัวของ Apple แล้วกันนะฮะ ทีนี้พอดาวน์โหลดใช่ไหมครับ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ อะไรให้เสร็จสรรพนะครับ ทำการดำเนินการติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ พอเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ คุณก็จะได้หน้าตัวโปรแกรม OBS ขึ้นมา ทีนี้ อ่ะ อันนี้ผมใช้ในการอัดหน้าจออยู่เนาะ ก็พอเปิดโปรแกรม OBS เข้ามานะครับ ก็จะเป็นหน้าของลักษณะนี้ ทีนี้ถามว่าแล้วจะใช้งานร่วมกันกับ Zoom ได้ยังไงล่ะ เพราะว่าอันดับแรกเลยก็คือว่าตัว Zoom เนี่ย มันก็พอเราเปิด Zoom มาใช่ไหมฮะ มันก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอที่ใช้กล้องเราแบบนี้เนาะ ถามว่าเราจะเอาตัวกล้องหรือว่าตัว Output จาก OBS เนี่ยเข้ามาในโปรแกรม Zoom ยังไง แน่นอนครับว่าตอนนี้มันยังทำไม่ได้ เรานะครับ เราต้องทำการดาวน์โหลดปลั๊กอินก่อน ทีนี้การดาวน์โหลดปลั๊กอินเนี่ย อันนี้ผมจะยกตัวอย่างในการดาวน์โหลดปลั๊กอินเนี่ย ผมจะยกตัวอย่างในส่วนของที่เป็น Mac โอ เอส ละกันนะครับ เพราะว่าผมใช้ในตัวของ Mac โอ เอส เนาะ ทีนี้ผมได้ทำการหาลิงก์มาวางไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะทำการ เดี๋ยวผมจะทำการวางลิงก์เพื่อดาวน์โหลดเนาะ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ให้ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะฮะ อ่ะ พอผม copy ลิงก์แล้วผม enter ไป ก็จะทำการดาวน์โหลดมานะฮะ ก็จะอยู่ในส่วนนี้เนาะ ก็ทำการคลิกไป คลิกติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ดำเนินการทำการติดตั้งอะไรเรียบร้อย พอดีผมติดตั้งไว้แล้ว พอติดตั้งเสร็จปุ๊บ พอเราติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เรากลับไปที่ตัว Zoom ของเรา พอเรากลับไปที่ตัว Zoom ของเราใช่ไหมฮะ เราก็มาดูในส่วนของ ลูกศรที่เราเคยกล่าวไว้เมื่อสักครู่ อ่ะ เราเปิดกล้องก่อน ทีนี้มันยังเป็นหน้าเราอยู่ใช่ไหม มันยังเป็นเว็บแคมที่ติดกับตัวโน้ตบุ๊กเราอยู่นะฮะ ทีนี้เราจะ Connect ในส่วนของ OBS ยังไงล่ะ มาหน้านี้นะครับ เราจะเห็น OBS Virtual Camera Driver แล้วนะครับ ก็คือตัวปลั๊กอินที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะฮะ ทีนี้เรากดไป ทีนี้นะครับ มันยังเป็นตัวปลั๊กอินอยู่ แล้วเราต้องทำยังไงล่ะ เพื่อที่จะให้มันกลับไปที่หน้า OBS ของเรา ทีนี้นะครับ ก็คือว่า สิ่งเราต้องทำนะครับ คือกลับไปที่หน้าตัวโปรแกรม OBS เนาะ เรากลับไปที่หน้าตัวโปรแกรม OBS ใช่ไหมฮะ เราไปหาที่ในส่วนของ Tool เนาะ อันนี้มันจะซ้อนกันนิดนึงครับ ต้องขออภัยด้วยเนาะ ที่ Tool นะฮะ แล้วเรามากด Start Virtual Camera อ่ะ พอเรากดไปปุ๊บ เนี่ยครับ กลับมาที่โปรแกรม Zoom มันจะเป็นตัวที่มาจาก OBS แล้ว ทีนี้ผมขอสลับกล้องนิดนึง อ่า ทีนี้ฮะ ตัวโปรแกรม Zoom นะครับ จะได้ภาพนะครับจากตัว OBS แล้ว ทีนี้เราทำอะไรกับมันได้บ้างล่ะ แน่นอนครับว่าเราสามารถ ก็คือว่า OBS มีลูกเล่นอะไรเงี้ยครับ เราสามารถอัพขึ้นมาแล้วเราก็สามารถ present ผ่าน Zoom อย่างเงี้ยได้เลยครับผม ก็สำหรับบทที่สองนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการนำ OBS Studio นะครับ เข้ามาเพิ่มขีดจำกัดให้กับโปรแกรม Zoom นะครับ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถทิ้งคำถามไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสร้างให้มาทิ้งคำถามไว้ได้นะครับ แล้วผมจะไปทยอยตอบคำถามให้สำหรับทุกคนที่มีข้อสงสัยค้างคาใจนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผม สวัสดีครับ